ครับฉีกเลย จะมาตีกระสูบนะครับโดน ชะโดนะครับ วัยรุ่นป๊อกป๊อก นี่นะครับ เป็น อันนี้เป็นน้ำไหลนะครับเป็นต้นน้ำนะครับ เป็นต้นน้ำเป็นน้ำไหล มาตีกระสูบ สีชะโดตัวนี้ก็จะซีดๆนะครับเป็นน้ำขุ่นนะครับ เป็นน้ำใหม่ นี่ก็โดน กระดี่จัดเต็มนะครับ ตัวนี้เป็น สีทองนะครับตัวใหม่ 11.5 กรัมนะครับผม นี่นะครับ หลุดเลย ใช้คู่กับสายจินดามณีนะครับ นี่ครับผมฝากไปด้วยนะครับกระดี่จัดเต็มสีทองครับสุดยอดมากเลยครับ เดี๋ยวชะโดตัวนี้ปล่อยไปนะครับ ชะโดตัวนี้ปล่อยไปนะครับผม